สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
เอาท่านผู้ชมนะครับ พามาฟังประวัติพ่อเมืองลาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันนี้วันพุธที่ 7 สิงหาคม 2567 นะครับ มื้อนี้ก็เดินทางพี่น้องนะครับ บอกปู่ไว้นะครับ ถ้าได้โชคถ้าหมานนะครับ จะนำผลไม้ 9 อย่างนะครับ มาถวายปู่ครับ มื้อนี้วันจันทร์ที่ผ่านมาก็ถือว่า โอ้ ความฝันพ่อก็สามตัวแตกนะครับ
เลขธูป
ของพ่อ 150 ตรงๆ เลขธูปปู่ 161 นะครับ โอ้ แตก 11 แตก 150 เอฟซีผู้เพิ่นจับใส่กันพี่น้อง 611 150 หกตัว
เพิ่นจับเป็นเด้
ครับ ผู้เพิ่นได้สี่ตัวก็มี
เพิ่นได้สี่ตัว
นะครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องเด้อนะครับ ขอบคุณผู้ที่เพิ่นฝากน้ำใจมาให้พ่อเมืองลาวนะพ่อเนาะ
ค่ะ
นะครับ ครับผม เอาให้พ่อเพิ่นใจ นั่น พ่อเพิ่นให้พร คลิปนี้จะพามาฟังประวัติพ่อมาแต่ไสก็พ่อ
พ่อมาแต่ไอ้เวียงจันทน์
เวียงจันทน์
เวียงจันทน์
เอาพ่อเป็นพ่ออยู่ตะพุ้นตะน้อยบ่
เกิดอยู่พุ้นเลย
เป็นคนลาว
ฟังใส่หอกใส่แฮเรียนอยู่พุ้นเลย
เรียนอยู่พุ้นเลย
เออ
โอ้ อยู่เวียงจันทน์
เวียงจันทน์
ครับ
บ่ได้เรียนตัวไทยล่ะ ท้าวอุดม
ท้าวอุดม
บ่แม่นนายเลย
เอาชื่ออยู่พุ้นชื่อว่าท้าวอุดมติพ่อ
ท้าวอุดม
ท้าวอุดม
นายอุดม มาเฮ็ดบัตรอยู่
เออ มา อยู่พุ้นจักปีพ่ออยู่เมืองลาว
โอ้ จนพ่อได้ 16 17 ปีพ่อจังได้มา
จังได้มาไทย
จังได้มาไทย
เป็นบ่าว
เป็นบ่าวแล้ว
จังได้มา
โอ้
เลยยังได้กลับไปอีกอยู่ได้แม่หมูเอ้ย
ยังได้กลับไปอยู่ติพ่อ
แม่น พ่อไปซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เขาฮ้องรถจักร
ครับ
ค่ะ
ไปซ่อมรถจักร
เออ อยู่พุ้นเขาเอิ้นรถจักร
อยู่ค่ายจีไนโม่
ครับ
ทางแยกนั่น มันเป็นเขาฮ้องสามแยกนั่นเขาฮ้องทางแบง
ครับ
ทางลาวนั่น
โอ้ ทางแบง
ทางแบง
สามแยก
มันเป็นสามแยกพ่ออยู่กับโต๊ะ
ครับ
ทางแบงหน้าโรงหนัง ร้านซ่อม
ชื่อท้าวอุดมติพ่อ
ท้าวอุดม
เออ โอ้ อยู่จนอายุ 16 ปี
16
อยู่ลาว
ได้ข้ามไปอีก
โอ้ ถือว่าพ่อเกิดอยู่พุ้นพี่น้อง ใหญ่อยู่พุ้น
เมืองหลวงพระบางพ่อไปอยู่ 11 ปี
ครับ
ถ้าพ่อนั่นเป็นทหาร
ครับผม
ทหารในฝรั่งเศส
ครับ
ใส่หมวกเปเล่แดงน่ะนะ ฝรั่งเศสคนล่ม
ครับ
แต่เกิดแต่ก่อนกองแลพุ้น เสิกกองแลพุ้นพ่อนั่น
ครับ
ค่ะ
เสิกกองแลนั่น เฒ่าพ่อโดดร่มลงมาว่าพาลูกหนีแล้วแม่ เฒ่าแม่นั่นเอาไม้คัดเฮือนให้พ่อถือว่าห่อเงินกีบ
ครับ
พ่อก็กำไม้แล่น <laughs> บาดขึ้นรถจี๊ปทหารแล้วใส่ห่อเงินมาให้แม่นี่เด้ เอ้า
ครับ
บ่แม่นห่อ บ่แม่นไม้เด้ เจ้าตัวนี้ให้ข้อย
โอ้ เรียนก็อยู่พุ้นเลยพ่อ พ่อแต่น้อยๆ
เรียนอยู่พุ้นเลย
อยู่เวียงจันทน์
เวียงจันทน์
พ่ออยู่เวียงจันทน์ ท้าวอุดมพี่น้องนะครับ ละมาไทยตอนอายุเท่าใดก็พ่อ
16
16 บ่พ่อ มาทำงานอยู่ไทยนี่บ่พ่อ
พ่อมาถ่ายบัตรเด้ตะกี้นั่น
เอ้า
มาถ่ายบัตรพ่อก็ไปอีก
ครับ มาถ่ายบัตรยังพ่อ
ถ่ายบัตรประชาชนเพราะว่าพ่อเป็นคนบ้านนี้
เอ้า อ๋อ
บัดนี้พี่น้องเพิ่นไปแล้วไปเห็นแล้ว ป๊าด จนท้องเหรียญ เขาแจกข้าวหามึง
ครับ
มึงคือบ่เมือบ้านจักเทื่อ
เอ้า พ่อเป็นคนบ้านนี้คือได้ไปอยู่พุ้น
พ่อเกิดอยู่พุ้น
เกิดอยู่พุ้น
แม่น
เอา พ่อแม่เป็นคนไทยหรือคนลาวพ่อ
แม่น่ะคนอำเภอม่วง 30 อุบล
แม่ อ๋อ ครับผม
บัดนี้ไปหาบของหวานขาย
ครับ
แต่พ่อฮ้องอีหล่า อีหล่า มานี่ ว่าซั่น ขายของหวานอายุ 14 15 ปี
ครับ
เอาอยู่นี่พ่อเป็นลูกซอดตัวนี่
เอ้า พ่อเป็น
ไทยลาว
พ่อเป็นคนลาวบ่พ่อ
พ่อเกิดอยู่พุ้น
บ่ ไอ้พ่อของพ่อ
คนไทย
พ่อกับคนไทย
เพิ่นเกิดอยู่วลิต
อ๋อ
เพิ่นไปแต่เพิ่นเป็นบ่าว
แม่กับคนไทย
แม่กับคนไทย อำเภอม่วง 30 อุบล
บาดเพิ่นไปอยู่พุ้นบ่หรือจังใด
พ่อแม่เพิ่นพาย้ายไปหาเงินตรงนี้มัน
เอาไปหาเงินอยู่พุ้น
แม่น
อ๋อ
ก็เลย พ่อก็เลยเกิดอยู่พุ้น
เออ
ค่ะ
เอา พ่อของพ่อกับแม่ของพ่อได้กันก็เป็นคนไทยนี่ละ
น้องหกคนเกิดอยู่พุ้นเบิด
เกิดอยู่ลาวหมด
แม่น
เกิดอยู่ลาว
ไปเรียน เรียนอยู่เมืองหลวงพระบาง
ค่ะ
หนังสือนั่น
ครับ
ย้ายแล้วพ่อก็ไปอยู่นำเมืองแมว นำในพจน์วังป่า พ่อก็ไปโรงเรียนปนกับหมู่แมวอยู่ซาวเขาไปเลาะเขาพุ้นอีกเด้ ย้ายไปย้ายมาทหารเนาะ
ครับ แต่จังว่าพี่น้องก็เลยถาม
พ่อเกิดอยู่ไอ้หมู่บ้านจอมเพชร
จอมเพชร
ค่ายพลเค็ง ค่ายกินไนโม่ เขาฮ้องนั่น
ครับ ก็อยู่พุ้นจนใหญ่บ่พ่อ
โอ้ย ก็จนใหญ่
เรียนหนังสืออยู่พุ้นพร้อม
เรียนอยู่พุ้นแล้ว
จังกลับมาถ่ายบัตรประชาชนอยู่ประเทศไทย
แม่น
โอ้ พี่น้อง
พ่อขี่รถบัสสีเขียวมาจากอำเภอท่าบ่อกองนาง มาฮอดอำเภอผือ
ครับ
พ่อก็พายกระเป๋า เขาว่าไสล่ะกระเป๋า ไปลงไปซะก่อนนั่นน่ะ
ครับ
เอาพ่อไปสถานีตำรวจ ป้อมตำรวจ
ครับผม
ปากกากับสมุดให้พ่อ เอาเขียนชื่อกะท้าวแล้ว บ่แม่นนายแล้ว เขียนบ่เป็น
<laughs> เอาเรียนก็เรียนอยู่ประเทศลาวพุ้นติพ่อ
แม่น นั่นบ่ผิดก็ว่าเบิ่งแล้ว
บัดได้มาเรียนอยู่ไทยบ่พ่อ
บ่ บ่ได้เรียนเลย
อยู่พุ้นจนเป็นหนุ่มจน 16 ปีจังได้กลับมาถ่ายบัตรประชาชนอยู่ไทย
แม่น
โอ้ พี่น้อง พ่อเพิ่น พ่อแม่ก็เป็นคนไทยนี่ล่ะ แต่ว่าไปทำมาหากินอยู่ประเทศลาวบ่พ่อ
น้องอีกสองคนน่ะเรียนอยู่พุ้น อีกซุมหนึ่งหั่นเรียนอยู่พี้
ครับ
พ่อก็ไปสอบ
นี่แหละ ประวัติของพ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ จังว่าได้ จังว่าพ่อได้ว่าพ่อเมืองลาวนะ พ่อเพิ่นไปเกิดอยู่เมืองลาวพี่น้อง เกิดอยู่เวียงจันทน์นะครับ แต่ว่าพ่อเพิ่นก็เป็นคนไทยเฮานี่แหละ แต่ว่าไปเกิดอยู่พุ้น
เกิดอยู่พุ้น
เรียนอยู่พุ้น ใหญ่อยู่พุ้น
ใหญ่อยู่พุ้น
จน 16 ปี พ่อเพิ่นจึงได้กลับมาถ่ายบัตรประชาชนอยู่ประเทศไทย อยู่พุ่นเฮ็ดหยังล่ะพ่อ พ่อแม่เฮ็ดหยังอยู่พุ่น พาไปหาอยู่พุ่น
พ่อเพิ่นก็เป็นทหารเด้
เป็นทหาร
ทหาร แล้วบัดนี้เพิ่นก็ไปซื้อที่อยู่ข้างโรงไอ้ไม้อัด
ครับ
ก็ปลูกหมากละมุด ปลูกหมากนาว นี่
เอา เดี๋ยวท่านผู้ชมประวัติคร่าวๆ พ่อคือว่าเมื่อคืนฝันว่าจังใดก็พ่อ
พ่อฝันว่ามีผู้เฒ่ามาให้จุดธูป
มีผู้เฒ่ามาให้จุดธูป
แม่นมาหลายแท้เด้
ครับ
มีแต่แม่ญิงทั้งหมด
ครับ
กว้างกว้างว่าซั่นเด้
ครับ
เอาไปไสคือมีแท้ แม่นหยังล่ะ มาจุดธูปให้แน่นี่ว่าซั่น
ครับ
พ่อเลยลงมาแล้วจุดธูป พ่อเลยหลับตา ปู่เลยว่า เสือเหี่ย
ปู่นี่บ่ ปู่ปะขาวนี่บ่พ่อ
ปู่ปะขาวว่าเสือเหี่ย
ปู่ว่าเสือเหี่ย
เสือสี่ตัวเหี่ยไปตัวหนึ่ง
ปู่ว่าเสือสี่ตัวเหี่ย
เหี่ยตัวหนึ่ง
เหี่ยคือหายเด้อพี่น้องเด้อ ภาษาอีสานเฮาเหี่ยคือหาย <laughs> แต่ว่า
อยู่ไสล่ะปู่ อยู่ทางข้างกับทางหลังเพิ่นว่าจั่งซี้ รูปปั้นเสือ
รูปปั้นเสือ โอ้
ว่านี่ก็จักกันแล้ว ข้าน้อยก็บ่ได้เบิ่งแล้วซั่นดอก บ่ฮู้จักว่ามีเสือ
โอ้ ในฝันน่ะ
ในฝัน
มีผู้เฒ่าผู้หญิง
แม่น
มาปลุกให้พ่อ
จุดธูป
มาจุดธูป บาดพ่อได้จุดธูปบ่พ่อ
ในฝันน่ะก็จุดให้เขาเลย
ครับ บาดนี้ปู่เลยจังไหนครับ
ปู่เลยว่าเสือเหี่ย
เสือเหี่ยนี่ปู่ปะขาวเฮานี่
บอกค่อยๆ เสือ เสือหยังล่ะปู่
ครับ
รูปปั้นเสือเหี่ย
เสือหาย
สี่ตัวเหี่ยไปตัวหนึ่ง
ครับ
โอ้ย จักแล้วข้าน้อยก็บ่ฮู้จัก <laughs> เนาะ มันมีเสืออยู่บ่ อยู่ทางข้างเพิ่น
ครับ
แล้วกับด้านหลังเพิ่นว่าสี่ตัว แล้วมันเหี่ยตัวหนึ่ง เหี่ยตัวด้านข้างนี่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
เอา บ่แม่นเพิ่นอยากได้เสือบ่พ่อ
จักแล้ว
มาอยู่นำพี่น้องนี่ เบิ่งดีๆ เบิ่งปู่คือมีชีวิต เหลียวเบิ่งนี้ สาธุเด้อปู่เด้อ
แม่ญิงหล่นมาบัดนี้ โว้ย พ่อใหญ่กว้าง เจ้าถืกเลขก็บ่บอกข่อยแน่ว่าซั่นเด้
ครับ
เอา ถืกตัวใดมันออก เจ้าถืกตั้ง 60,000 แหมว่าซั่น เอาจักแล้วล่ะซั่นดอก บัดนี้พ่อก็เลยอวยรถ สิเอารถไอ้สตาร์ทรถเมือละ หมาดำสี่ตัวจะมาปัดมือพ่อออกให้บิดคันเร่ง
ครับ ครับ
เลยพ่อเลยจูงไปลัดป่ายางไป มันไปส่งไปฮอดคุณพ่อก็เลยขี่เมือเฮือน แต่เก่าพ่อฝันเห็นหมาดำ แต่เก่าน่ะพ่อโชคเด้
พ่อโชคบ่พ่อ
แม่น
แต่ว่าเขาจะว่าคันฝันเห็นหมาดำว่าปอบดิพ่อเขาจะว่า
ปอบ แต่ว่าพ่อบ่ได้ย้านอันนี้
ครับผม
สิมาซูนพ่อก่อนเลย
เอา
สิเข้าบ้านเขาหยังกะย่า สิมาซูนพ่อก่อนโลด
ทะเบียนรถพ่อตัวใดก็พ่อ
600
ทะเบียนรถพ่อ 600 ในความฝันเนี่ย คนฮ้องว่าพ่อถูก
ถืกเลข
ถืก 60,000
60,000
เออ โอ้ แล้วฝันว่าปู่ว่าเสือเหี่ย เสือหายตัวหนึ่ง เสือสี่ตัว
เหี่ยไปตัวหนึ่งเพิ่นว่า
หายไปตัวหนึ่ง เออ ท่านผู้ชม บ่เป็นเพิ่นอยากได้เสือบ่ปู่
จังว่านี่
เอาสาธุเด้อปู่เด้อ จังว่าพี่น้องนะครับ ถ้าแตก
แต่ว่าหม่องเพิ่นอยู่ใหญ่กว่านี้ได้หลายเด้
เอาพ่อว่าอยากจะสร้างอันนี้ให้ปู่ใหม่อยู่บ่พ่อ
แม่นอยากสร้าง
พี่น้อง
เพราะมันบ่เปียก หาญาติโยมมาละ
อันนี้เอิ้นว่าหยังบ้านไอ้หยังกับพ่อนี่ อันนี้เอิ้นว่าหยังกับพ่อ
ไอ้
วังปู่อยู่นี่
คำผาขาว
ปู่คำ บ่ครับ ไอ้สร้างเฮือนให้ปู่ใหม่บ่พ่อหรือจังได
แม่น สร้างให้เพิ่นอยู่ใหม่
สร้างหลังคา อยากได้ใหญ่กว่านี้ พ่อเพิ่นว่าอยากจะสร้างใหญ่กว่านี้นี่พี่น้อง วังปู่อยู่พี่น้อง คือว่าหลบแดดหลบฝน
ขุดหลุมเทพื้นไว้แล้วเด้ แต่ว่า
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเอาไม้เอาอย่างนี้เบิด ไม้ก็เลื่อยไว้เบิด
จังว่าบ่าวเฒ่าก็ได้บอกปู่คุยกับพ่อไว้อยู่ ถ้าแตกสามตัวสองตัวเด้อปู่เด้อ จะได้เอาเสือมาถวายเพิ่นพี่น้อง
มันจังบ่เปียกปู่นี่แหละ
แม่หมูก็ว่าจะถวายสองตัว บ่าวเฒ่าก็จะถวายสองตัว เอาไว้ข้างหน้าข้างหลังตามที่ปู่เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้
ค่ะ ขอให้แตกรัฐบาลไทยเด้อค่ะปู่ สามตัวตรงๆ นะคะ แม่หมูเสียมาถวายให้ เสือสองตัวนะคะ แม่หมูได้มาบนไว้มื้อวันจันทร์นะคะ ถ้าออกสามตัวที่แม่หมูบนไว้นั่นก็คือ แม่หมูจะถวายสองตัว
ท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ค่ะ
ไอ้วันจันทร์นะพ่อฝันกะ 150 แตกสามตัวเนาะพ่อเนาะ จุดขอปู่เพิ่นก็ได้ 161 11 นะครับ แตก 11 ท่านผู้ชม กับมื้อนี้ก็ได้นำผลไม้มาถวายปู่แล้ว พ่อเลยฝันว่ามื้อคืนนี้ ปู่บอกว่าเสือสี่ตัวหายไปตัวหนึ่ง เอานะครับท่านผู้ชม หาโชคหาหมาน หาได้เอาเสือมาถวายปู่ <laughs> เสือใหญ่ เสือตัวใหญ่บ่ล่ะพ่อ หรือเสือ
จักแล้ว พ่อก็ว่านั่น เพิ่นว่ามันเหีย
เออ
เสือสี่ตัวเหียไปตัวหนึ่ง
เออ เอาให้พ่อจับให้ อันนี้จุดธูปนำปู่แล้ว เอาเลขธูปเขาเห็นบ่พ่ออยู่นั่นน่ะ
ฮะ
มันอยากลึกแล้ว
เห็นน่ะ ยังอยู่
ยังอยู่อยู่บ่พ่อ
ยังอยู่
เอาท่านผู้ชม นี่ จับใบนี้ให้นำเลยพ่อ จับไปนำบ่ เออ เออ นั่นท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ไอ้เลขธูปจุดปู่นะครับ จุดปู่วันนี้นะครับ วันที่ 7 สิงหาคม 2567 นะครับ ได้ 957 พี่น้องนะครับ ธูปก็อยู่นี่แหละนะครับท่านผู้ชม พ่อเพิ่นฝันนี่แหละนะครับ มีผู้เฒ่าผู้หญิงนะครับ มาเอิ้นบอกให้พ่อมาจุดธูป ปู่เลยว่า นี่มาจุดธูปนำปู่นี่ครับ ปู่เลยว่าเสือสี่ตัว เสียไปตัวหนึ่ง หายไปหนึ่งตัวนะครับ ก็เลยตีความฝันพ่อเพิ่น 914 กับมีคนว่าพ่อเพิ่นถูก ถูกหวย 60,000
60,000
ถือเลข 60,000 ทะเบียนรถพ่อเพิ่นกะ 600
600
พ่อว่าจะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์บัดนี้
หมาปัดมือออกบ่ให้บิด ตัวจ้องทั้งสองข้างเลยเด้ ไม่
เอาท่านผู้ชมตัวนี้เดี๋ยวพ่อจับ โอเคพ่อจับถูกละ 50 ท่านผู้ชม ออก 150 นะพี่น้องเนาะ หรือผู้ใดมักรัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อนะครับ 16 สิงหาคม 2567 เลขธูปยังทันได้ออกนะครับ 357 ตรงกันกับ 957 นะพ่อเนาะ
แม่น
ตรงกันกับ 957 แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับ หาได้โชคนะครับ
แต่ว่าวันศุกร์นั่นเพิ่นว่าให้ตามในเด้อ คันบ่นั่นตามวันศุกร์
ตามยังพ่อ
มื้อนี้แล้ว คันบ่น่ะให้ตามวันศุกร์เลข
อ๋อ เลขปู่เพิ่นว่าถามมื้อนี้พี่น้อง 957 นี่ ให้ไปตามวันศุกร์นำ
ตามวันศุกร์นำ
ตามวันศุกร์วันที่ 9 เนาะปู่เนาะ วันที่ 9 ไอ้พ่อ 9 สิงหาคม 2567
เออ มันก็
ตามไปนำ
มีเลข 9 อยู่แล้วนี่
เออ เอาแคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม พามาฟังประวัติคร่าวๆ และจังใดคือได้เกี่ยวกับปู่ปะขาวนี่พ่อฝันเกี่ยวกับเพิ่นบ่ จังใดคือฮู้
พระเพิ่นมาอยู่ บัดนี้เพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นอยู่กุฏิหลังนี้ ครับ เฮ็ดหยังต้องถามพ่อกวางซะก่อน เพิ่นเว้าอยู่นี่ได
ครับ
เอาให้ผมถามแหน่ เป็นหยังกับพ่อกวาง
ครับ
จังสิเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ จังถ้าถามเพิ่น
ครับ
แต่ชาติก่อนๆ พุ้นเพิ่นเคยเป็นพ่อ
เคยเป็นพ่อ
บัดนี้ชาตินี้เพิ่นเป็นลูก เพิ่นก็เลยมาได้เฮ็ดอยู่วัด นั่นเด้ ยาคูได้เว้า
ค่ะ
ครับ ชาติตะกี้ ปู่ปะขาวนี่เป็นพ่อ
พ่อนี่เป็นพ่อ
พ่อเป็นพ่อ โอ้ ชาติตะกี้
เออ บัดนี้เพิ่นได้เป็นพ่อแล้ว พ่อได้เป็นลูกเลยได้มาเฮ็ดอยู่นำวัด
โอ้ ชาตินี้พ่อได้เป็นลูกเลยได้มาเฮ็ดอยู่วัด
แม่น
โอ้
เพิ่นก็เลยนำมาพ้อกันแล้วบัดนี้ ให้ดูแลเด้อ
ครับ
ข้อยสิกลับไปลาว แต่ว่าสิเที่ยวมายามเจ้า
ครับ
เข้าพรรษา ออกพรรษาสิมายามตลอด
ครับ
เพิ่นว่าจั่งซี้ พาเลาะเบิ่งเบิด หม่องพ่อเพิ่นถือแขวนคอ แขวนคอ นุ่งผ้ากระเบนสีขาวถือดาบคือ สอนคาถาให้พ่อ สอนเพี้ยนๆ น่ะบ่จื่อแล้ว สอนดอก เข้ามาไหม ว่าซั่นเด้ เข้ามา จำได้ไป ว่าซั่นเด้ จำได้แล้ว ว่าซั่นดอก
เอานะครับ ท่านผู้ชมจังมาฟังต่อนะพี่น้องเนาะ ฟังข่าวๆ ขอบคุณพ่อเมืองลาวนะพ่อเนาะ ให้โชคให้หมานอีกเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ พ่อเพิ่นว่าปู่เพิ่นย้ำว่า วันนี้วันที่ 7 สิงหาคม 2567 ลาวพัฒนาเพิ่นว่าอย่าลืมวันศุกร์พร้อมเด้อพี่น้อง
อย่าลืมวันศุกร์ตาม
ตามไปนำวันที่ 9 นะครับท่านผู้ชม เอาสาธุเด้อปู่เด้อ ให้เอฟซีเพิ่นได้โชคได้หมาน
มันตามหลังเรื่อย เห็นบ่
นะครับ เลขธูปยังเห็นบ่พ่ออยู่นะ ลบบ่
อันนี้
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันท่านผู้ชมนะครับผม
สมดังใจปรารถนาด้วยค่ะ
ท่านผู้ชม
ตัวเก่าอยู่ ถวายเสือให้นะคะ
นี่ ท่านผู้ชม ของวันจันทร์ 161 ยังอยู่ในของวันพุธ
ค่ะ
957 นะครับ
เนาะ สำหรับที่นี้แม่หมูขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี
ยกมือสาธุเด้อพี่น้องเด้อ สาธุเด้อปู่โผดภายนะครับผม เอาขอบคุณพ่อเมืองลาวด้วยพ่อเด้อ เดี๋ยวผู้ใดอยากฟังประวัติพ่ออีก เดี๋ยวจังจะมาถาม
จังถามมา
นะพ่อ เอาครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ